ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการสอนอัพค่าพลังนะผมในส่วนของประธานเป้นะคนหรือว่าคิลิยัน MBAPPÉ นะครับก็เป็นเวอร์ชั่นของทีมชาติฝรั่งเศสนะคนที่ไม้เปิดในแพ็คนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของคิลิยัน MBAPPÉ นะครับก็มาดูนะครับว่าอัพยังไงกันบ้างนะผมให้ตัน 100นะคนหรือว่าค่าพลังสูงสุดเนี่ยนะผมก็มารับชมในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมเลยกันนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับ เพจ Over Top Up เป็นเพจบริการรับเติมเกมมือถือราคาถูก ที่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยนะครับ หากใครสนใจเติมเกมราคาถูกก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ที่มุมจอของเราคุณจะได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับโลกฟุตบอลและร่วมสนุกกันได้เลย โอเคครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการสอนอัพค่าพลังทุกคนหรือว่าเป็นแนวทางการอัพค่าพลังของประธานเป้คนในแพ็คนี้เลยนะครับก็คือแพ็คของทีมชาติฝรั่งเศสที่ไม้เราได้ทำการเปิดฟรีกันนี่นะครับ ก็มีมาทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะทุกคนนำทัพโดยประธานเป้นะทุกคนผู้รักษาประตูนะผมเบนจามินปาวานะผมอาเดียนราบิโอนะทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยเบนเยดเดอร์นะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการสอนอัพค่าพลังของคิลิยัน MBAPPÉ ก่อนเลยกันนะครับแล้วก็คนอื่นจะมาทำการอัพให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสำหรับคิลิยัน MBAPPÉ ก็อัพตามนี้ได้เลยนะทุกคนอัพไปที่อันแรกนะทุกคนอัพไป6นะทุกคนแล้วก็รูปกรวยอัพไป4นะครับต่อมาอัพไป8ครับทุกคนรองเท้าสตั๊ดอัพไป4นะผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกศรชี้อัพไป4นะครับ ก็ตามนี้ทุกคนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ อันแรกอัพไป6ครับทุกคนรูปกรวย4นะครับ ด้านล่าง8ครับทุกคนรองเท้าสตั๊ด4ครับผมแล้วก็ลูกศรชี้4นี่นะครับก็คือ 6 4 8 4 4นะทุกคนสำหรับคิลิยัน MBAPPÉ นะครับ ก็อัพตามนี้ทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97นะทุกคนเลยก็ เมื่อนำเข้าสู่ทีมทุกคนหรือว่าค่า playstyle ตัน 100นะครับจะทำให้คิลิยัน MBAPPÉ นะครับตันอยู่ที่ 100 เลยทีเดียวนะทุกคนสำหรับในส่วนของประธานเป้เวอร์ชันของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็สำหรับในแพ็คนี้นะครับทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแต่ว่า ใครที่ยังไม่ได้ MBAPPÉ นะคนไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่า ในส่วนของการแจกฟรีนี้นะครับมันแจกฟรี 5 ครั้งก็คือเราจะได้ทั้ง 5 คนอยู่แล้วนะคนแต่ว่าต้องรอเวลานะครับว่าจะเปิดได้เมื่อไหร่นะคนเพราะว่า มันจะมีการแจกเป็น 5 ช่วงด้วยกันนะทุกคนช่วงละ 1 คนนะทุกคนก็ ใครที่ยังไม่ได้ MBAPPÉ ก็รอได้รอบหน้าแล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของประธานเป้หรือว่าคิริยาน MBAPPÉ นะคนอยู่ที่ 100 เลยทีเดียวครับผมสำหรับในส่วนของค่าพลังของกองหน้าตัวเป้านะครับ ก็ตามนี้ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมสอนอัพคนไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยผมก็คลิปหน้าจะมาทำการสอนอัพให้ตามคำขอแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ว่าสำหรับการอัพค่าพลังของคิริยัน MBAPPÉ หรือว่าประธานเป้นะครับทุกคนก็มาทำการสอนอัพหรือว่าแนวทางให้คร่าวๆเลยกันนะครับทุกคน หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เพจ Over Top Up เป็นเพจบริการรับเติมเกมมือถือราคาถูก ที่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยนะครับ หากใครสนใจเติมเกมราคาถูกก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ วันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย